อ้าวเปิด เฮ้ยทำไมอย่างนั้นน่ะ <laughs> ทำไมทำน่ากลัวอย่างนั้นน่ะ เจ้าของใจไม่ดีเลย
เออแต่บินดีเลย
โอ้อัพสุดละ
ขึ้นขึ้น ก็ประมาณนี้นะสองพันสองไอ้หนึ่งไอ้พันสอง
เดี๋ยวตั้งอัพหน่อย
หัวเบาไหม
ผมไม่เบาเลยพี่
หัวหนักเมื่อกี้ปล่อยปล่อยกันเลยปล่อยปุ๊บลงนะ
เออ ปล่อยวึบเลย
เออแปลกเลย
อ่าผ่านหน้า
ไปได้ใช่ ผ่านผ่านผ่านความเร็วปกติพันสอง ห้าสิบ เค วี
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ stick ห้าสิบ stick ห้าสิบนะครับบอกด้วย
เดี๋ยวเราตั้งอัพ
อ่า stick ห้าสิบ stick ห้าสิบอ๋อโอเคนิ่งนิ่งนิ่ง
stick ห้าสิบตอนนี้ นิ่งนิ่ง
โชว์หุ่นโชว์หุ่นโชว์หุ่นนั่น
ผ่านครับผ่านสวยงาม ดูดีมากเลย เหมือน เหมือนนกนกปากห่างเลยนะครับ
นี่ดับเครื่องนะดับเครื่องนะเนี่ย
ดับเครื่องครับดับเครื่อง
อัตราการล่อนอัตราการล่อนดับเครื่องอัตราการล่อน
ศูนย์ ศูนย์ เออ เออมอเตอร์มันใช้ได้ดี มันเป็นศูนย์เลย
อ่าเตรียมตัว
ไม่ต่อตา ตรงแล้วก็ตั้งอัพมา
โอ้โหดู rudder
โอ้ยไม่ได้บัตร
<laughs>
ลอง test ว่า test rudder test rudder
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมันอยู่ไกลไป
อ่า test ให้ดูหน่อย rudder
เดี๋ยวตั้งอัพ
เตรียมวงจรลง
นี่ test rudder rudder ครับ
อ่านี่ rudder rudder เท rudder เท rudder
โอ้ rudder มันไวมากเลย เนอะไวมากเลย มันใหญ่ซะขนาดนั้น
อนุนาระวังอนุนา
เฮ้ยแฟนอยู่ฝั่งนี้ป่ะ
อันแหละอันบนนั่นแหละ
โอ้โห
โอ
จะได้แฟนจะได้
้ เปิดแฟบใช้ได้นะครับกระโดดเลยนะครับ test flap test flap
หลุดจากมุมหลุดจากเฟรมกล้องไปเลยเปิดแฟบ
อ่าไม่รู้
เอาละครับวงจรลง
โอ้โหนี่เปิดแฟลชมาเนี่ยโอ้โหไม่ลงว่ะ โอ้โหผมใหม่ไปใหม่
เที่ยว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  เทรนเนอร์นะครับไม่ใช่ spotter <laughs> บินให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยครับ
มาหลบลูก โอ้ไม่ลงว่ะ ตากันร่อนต้องดีว่ะ ตากันร่อนดีจัด
โอ้โห
หาที่ตัว